นุกก็รักทุกคนนะครับ
อ่ะค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี FC ทุกคนครับ
โอ้
ลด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 
อ่ะ
สวัสดีพี่พี่ FC ที่อยู่ในงานที่อยู่หน้างานนะวันนี้แล้วก็อยู่ใน stream live ทุกท่านนะครับ วันนี้เป็นเกียรติและดีใจมากๆ ที่มีชื่อเข้าชิงทั้งสองสาขาเลย
โอ้ นุก
ครับ
อืม
เป็นยังไงบ้าง
เออ
ต้องหมุนต้องหมุนต้องหมุน
ค่ะ
ครับนุกเป็นยังไงบ้างที่เห็นการต้อนรับเขาเรียกว่าการต้อนรับของแฟนคลับที่นี่ไม่ได้มีแค่แฟนคลับ
ครับ ครับ
FC ที่นี่แต่ที่ชมอยู่ทางบ้านเนี่ยเยอะมากๆ
ครับ ถามว่าเป็นยังไงบ้าง จริงๆในทุกๆงานครับ พี่ๆ FC เขาจะ support แล้วก็คอยตามให้กำลังใจเราแบบนี้ทุกๆงานอยู่แล้ว
อืม
แล้วงานงานนี้มันว้าวตรงที่พี่ๆเขาช่วยกันโหวตตั้งแต่แรก ไม่ได้หลับไม่ได้นอน
อืม
อีกห้าวันสุดท้ายอีกสามวันสุดท้ายสองวันสุดท้ายเขาโหวตจนวินาทีสุดท้ายจริงๆ
อืม
คือวันนี้รู้สึก
เขาไม่ได้โหวตด้วยความตั้งใจครับเขาโหวตด้วยความรัก
ภูมิใจ ตั้งใจครับ
เออ ค่ะ แล้วก็ฝั่ง S ฝั่ง C แฟนค่ะเดี๋ยวเข้าทีละฝั่งกันเนาะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเข้าเรียงลำดับไปค่ะ
ครับผม แต่งานดีๆแบบนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้เลยครับถ้าเราไม่มีผู้สนับสนุนใจดีของเราในวันนี้ครับ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะอย่างที่บอกไปเดี๋ยวไปรอชมกันข้างในอีกเนาะต้องขอขอบคุณอีกท่านค่ะขอขอบคุณทางประกันภัยไทยวิวัฒน์
ครับผม
เออ เลิศมาก
ตอนนี้เนี่ยผลรางวัลอยู่ในมือผมแล้วนะฮะสำหรับผู้ที่รับรางวัลคมชัดลึกลูกทุ่งอวอร์ด สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะฮะประเภทขวัญใจมหาชน สาขารางวัล cover เพลงลูกทุ่งชาย ขวัญใจมหาชนในปีนี้ได้แก่
ใครเอ่ย
บ้านไหนดีฮะ โอ้โห
ว้าว
มากันเยอะเลย
ครับ
บ้านไหนครับผม ส่งเสียงหน่อยบ้านไหนดี ผู้ที่ได้รับรางวัลก็คือ คุณนุ๊กธนดลเย้ ขอแสดงความยินดีด้วยนะฮะ เสียงกรี๊ดเกรียวกราวมากครับผม
จริงๆแล้วเราแทบไม่ต้องพูดอะไรเลยเพราะเสียงกรี๊ดเนี่ย
ใช่ไหมฮะ ใช่
มหาชนสุดๆ
อย่างที่ทุกคนทราบกันดีว่าเป็นอีกหนึ่งนักร้องหนุ่มมากความสามารถนะฮะ แล้วก็แฟนคลับเนี่ยคอย support กันตลอดเลย ไม่ว่าจะเดินทางไปที่ไหนนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็เป็นที่น่ารักนะครับผมของแฟนคลับใกล้ชิดกันอย่างมากนะฮะ แล้วก็ในปีนี้เนี่ยมีผลงานหลากหลายเลยคุณเฟรม เดี๋ยวจะมีภาพยนตร์ให้เห็นกันด้วย
ค่ะ
นี่
นี่แหละ ขวัญใจมหาชนของแท้
เออ วันนี้เขามาในธีมตรงธีมนะ
ค่ะ
แล้วก็มาหล่อตัชแต่คำว่าหล่อตัชมากนะฮะ ผมอยากจะได้สัมผัสกับเขาใกล้ชิด <laughs> นี่ นุ๊กธนดล ขอแสดงความยินดีด้วยนะฮะกับคุณนุ๊กธนดลครับผม แล้วก็เชิญรับมอบช่อดอกไม้นะครับผม นี่เป็นอีกหนึ่งรางวัลความภาคภูมิใจนะอ่า นี่อีกหนึ่งภาพความประทับใจนะฮะ แล้วก็เชิญน้องนุ๊กนะครับกล่าวความรู้สึกนะฮะให้กับแฟนๆที่ร่วมโหวตให้กับเราในครั้งนี้ด้วยครับเชิญครับ
ค่ะ
สวัสดีครับผม ครับ ก่อนอื่นเลยต้องขอขอบคุณนะฮะ งานคมชัดลึกลูกทุ่งอวอร์ด ที่จัดให้มีรางวัลอันทรงเกียรติให้กับนุกในวันนี้นะฮะ คือรางวัลนี้นะครับแล้วก็ขอบคุณพี่ๆทีมงานทุกคนนะครับที่มีส่วนร่วมในงานในวันนี้ ขอบคุณพี่สิงห์ เจ้าของค่ายสิงห์มิวสิก ที่ ให้โอกาสนุกได้เดินตาม ความฝันในเส้นทางการเป็นนักร้อง ขอบคุณที่ให้โอกาสนุก ได้สร้างผลงาน ให้ทุกๆคนได้ ฟังกัน ขอบคุณครอบครัว ขอบคุณพ่อแม่ ที่สนับสนุนนุกเสมอมาเลย แล้วก็ขอบคุณ ปายปายโอริโอ บัดดี้ของนุกหรือว่าเพื่อนรักของนุกครับ ที่ร่วมเดินทางกันมา ตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้จนทำให้มีพี่ๆ FC รักและคอย support เยอะขนาดนี้ และที่ขาดไม่ได้ครับขอบคุณ พี่ๆ FC ทุกคนและก็ทุกท่านครับ ที่ผลักดันให้กับนุก ไม่ใช่แค่ตอนนี้ แต่ในทุกๆงาน ทุกๆครั้งที่มันเป็นวันพิเศษของนุก เพราะทุกคน คือกำลังใจของนุกครับ ขอบคุณความรักดีๆที่มอบให้กับนุก และสิ่งที่นุกอยากจะขอบคุณ อีกหนึ่งกลุ่มก็คือขอบคุณ เจ้าของเพลงทุกเพลงที่นุกได้นำมา cover ขอบคุณเจ้าของเพลงทุกๆเพลงที่นุกได้นำขึ้นไปร้องบนเวที ขอบคุณจริงๆครับ นุกสัญญาว่า นุกจะสร้างผลงาน จะทำเพลงให้ดีขึ้นกว่านี้ สัญญาว่าสักวัน จะทำให้เพลงนุกเป็นที่รู้จัก ของใครหลายๆคนให้ได้ครับขอบคุณครับ
และนี่ก็คือนุ๊กธนดลครับผม
ค่ะ
แสดงความยินดีด้วยฮะอ่า
โอ้โฮ
และสำหรับรางวัลคมชัดลึกลูกทุ่งอวอร์ด สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะฮะประเภทขวัญใจมหาชนสาขารางวัลลูกทุ่งดาวรุ่งชายขวัญใจมหาชนในปีนี้ได้แก่ ใครดีอ่ะ เสียงเบามากๆจริงๆ แสดงความยินดีกับคุณคุณนุ๊กธนดลครับ โอ้โห คุณควรจะแบ่งคนอื่นด้วย นะฮะ เรามีเวลาเหลือเฟือกรีดได้เต็มที่ทุกคน
เอาเลย เอาเลย
<laughs> เป็นพลังใจส่วนหนึ่งเนาะแฟนๆคือส่วนสำคัญในการผลักดันศิลปิน
ถูกต้อง
นะฮะในทุกวันนี้แล้วก็ที่ตลอดมาเลยเมื่อก่อนผ่านทางการซื้อซีดีซื้อเทปเดี๋ยวนี้คือผ่านทางการส่งเสียง
ค่ะ ใช
นะฮะ
่
แล้วก็รับรางวัลแบบนี้นะครับผมเออ นี่
วันนี้เดินหลายรอบหน่อยนะ
เอออาจจะเมื่อยหน่อยแต่ไม่เป็นไร
ยินดี
เออ
เหล่าแฟนคลับบอกว่าทนเมื่อยนิดนึง
แว่วๆว่าเดี๋ยวหลังจากจบงานปุ๊บเนี่ยเขาต้องรีบบินไปต่างประเทศด้วย
ค่ะ โอ้
เออ นะฮะขอบคุณด้วยนะครับผมที่มาร่วมกิจกรรมกับเรานะฮะ
ด้วยค่ะ
นี่ยังไง
มา
ยังไงเย้ เขามีลูกเล่นของเขานะฮะ ครับผมแล้วก็ รับช่อดอกไม้นะฮะ
ไหนจะรางวัล ไหนจะของที่แฟนคลับเอามาให้ จะขนกลับบ้านไหวไหมเนี่ย
เออ ผมแว่วๆว่า อาจจะมีกำลังใจ
เหรอ
หลังจากนี้อีก
ว้าว
ไม่แน่ใจว่าเป็นปีกหรือเปล่านะฮะอ่ะเชิญน้องนุ๊กครับผม
เชิญเลยค่ะ
โอ้โห ไม่คิดไม่ฝันครับ ว่าวันนี้จะได้สองรางวัลเลย นุกขอ นุกขอขอบคุณคมชัดลึก ลูกทุ่งอวอร์ดอีกหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็ ขอบคุณ พี่สิงห์ เจ้าของค่ายสิงห์มิวสิกนุกลืมบอกพี่ๆครับว่าวันนี้พี่สิงห์มาด้วยนะครับนี่นั่งอยู่ตรงนั้นครับ นั่นไง มากับพี่ออนด้วยครับมากับภรรยาครับผม วันนี้ภรรยามาคุมด้วยครับไปไหนไม่ได้ ครับแล้วก็ขอบคุณครอบครัวอีกเช่นเคยครับที่ผลักดันนุก ขอบคุณปายปายโอริโออีกเช่นเคยครับ ที่ร่วมเดินทางกันมา ทำให้ หลายๆสิ่งหลายๆอย่างในชีวิตนุกมันเปลี่ยนไป และที่ขาดไม่ได้ครับขอบคุณพี่ๆ FC ทุกคน ที่คอยผลักดันให้นุกคอยโหวตให้นุก คอยเติมเต็มในสิ่งที่มันขาดหายในชีวิตนุกไป นุกจะพูดแบบนี้ในทุกๆครั้ง ที่นุกภูมิใจหรือนุกดีใจเพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะว่าอย่างที่นุกเคยบอกว่าทุกคนคือจิ๊กซอว์ตัวสำคัญสำหรับชีวิตนุก ถ้าไม่มีทุกคน ชีวิตนุกคงจะมาไม่ถึง ตรงนี้คงจะก้าวมาตรงนี้ไม่ได้แน่นอนเลยครับ ก็ ขอบคุณครับนุ๊กธนดลอาจจะเป็นนักร้องที่ ยังไม่ได้มีเพลงที่เป็นที่รู้จัก ยังไม่ได้เป็นที่ยอมรับในด้านการร้องเพลง แต่ว่าทุกคนรู้ไหมครับ ทำไมนุก ถึงได้ทำเพลงออกมาเรื่อยๆทำไมนุกถึงได้ ไม่ว่าจะเป็นการสร้างงานในด้านการแสดง เพราะทุกคนครับเพราะทุกครั้งที่นุกมีรับรางวัลทุกคนก็จะ มาช่วยนุกโหวตไม่เคยขาดเลย ไม่ว่านุกจะ ไปแสดงละครหรือแสดงภาพยนตร์ทุกคนก็ ไปดูนุกเล่นตลอดเลย นี่แหละครับคือกำลังใจในการสร้างงานของนุก สักวันหนึ่งครับ นุกตั้งใจที่ จะทำให้เพลงนุกเป็นเพลงที่รู้จักอีกเช่นเคย และก็จะตั้งใจ ทำให้ หลายๆคนมายอมรับในตัวนุกครับรางวัลนี้ก็ยังเป็นของทุกคนอีกเช่นเคยครับขอบคุณครับ
ขอบคุณคะ
นุกธนดล่นะฮะเชื่อว่า วันที่น้องนุกตั้งใจนั้นนะฮะ
ค่ะ
ไม่ไกลเกินรอแน่นอน
นี่เลยครับดีครับนี่เลยครับ
ขอเชิญ
มองแฟนคลับเลยครับมองแฟนคลับเลยครับ
พี่ๆศิลปินนักร้องทุกคนก็จะบอกที่อยู่ข้างในนั่งคุยกันไม่ว่าจะเป็นพี่โจโยมินแล้วก็น้องหญิงแล้วก็หลายๆท่านแต่พี่ต่ายด้วยเหมือนกันพี่ต่าย ก็ยินดีด้วยนะลูกเก่งมากๆเลยลูกก็เลยบอกเขาไปว่า เฮ้ย เขาบอกว่านุกเก่งมากเลยนุกก็เลยบอกเขาไปว่าจริงๆมันไม่ใช่นุกร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกครับมันก็คือพี่พี่ FC นี่แหละที่มาเติมเต็มช่วยกันโหวตช่วยกันนุกก็บอกไปเลยนะบอกเรื่องความภาคภูมิใจไงตั้งแต่วันแรกจนถึงวันสุดท้ายบางคนโพสต์ไม่ได้หลับไม่ได้นอน คือมัน ไม่รู้ว่าคนอื่นจะเป็นไงนะแต่สำหรับนุกโคตรภูมิใจ ภูมิใจมากๆที่มีทุกคนเป็นคนที่รักผม มีความสุขครับมีความสุขมากๆรางวัลรางวัลนี้เป็นอีกเป็นอีกสองรางวัลที่นุกจะเอาไปไว้ไปไว้บ้านใหม่ให้พ่อกับแม่เวลาเดินเข้าไปก็จะเห็นรางวัลที่ลูกชายผมได้ มีความสุขมากนะ
วิดีโอขอกอดแน่นๆหน่อยครับ แน่นๆเลย หอมเลย
ไม่ได้เจอกันเหมือนกันนะเนี่ยไม่ได้เจอกันเหมือนกัน ไม่ได้เจอกันนานมาก เราไปติดแต่นักร้องเกาหลี ติดแต่นักร้องเกาหลีญี่ปุ่น น้องเจ้าของแล้วบอกผมเลย เอาหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม เสียงมาแล้วหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
ครับ ยิ้มยิ้มหน่อยดีครับ ไปฝากบอกเด็กไหม
เดี๋ยวสั่งไปแล้ว
พูดอะไรบอกเด็กหน่อยไหมก่อนจบ
พลังรักจากพี่ FC ทุกคนนะครับ สองรางวัลนี้มันเป็นรางวัลของทุกๆคนนะครับผมที่ให้มาแต่นุกขอแต่นุกแค่จะขออาสาเอาไปเก็บไว้ที่บ้านก็พอแล้ว จะเอาไปเก็บไว้ที่บ้านนะฮะ ขอบคุณพลังที่ทุกคนมอบให้กับนุก ขอบคุณความรักแรง support ทุกๆอย่างที่มอบให้กับนุกนะครับรักทุกคนนะครับ เดี๋ยวเราจะสู้ไปด้วยกันในทุกๆอย่าง ในทุกๆสิ่งทุกอย่างที่ต่อจากนี้ เราจะเจอนะครับผมเพราะว่านุกจะตั้งใจทำผลงานเพลงให้ดีที่สุดจะตั้งใจ ทำผลงานที่นุกได้รับมอบหมายให้ดีที่สุดให้สมกับที่ทุกคนเอ็นดูแล้วก็ฟังหนังครับ ไปแล้วครับ
โอเค ธนดลเล่นกับกล้องเลยครับ ยิ้มยิ้มหน่อยดีครับ ไปฝากบอกเธอไหม
มือสั่นไปแล้ว
พูดอะไรบอก
ก็ขอบคุณพลังรักจากพี่ FC ทุกคนนะครับ สองรางวัลนี้มันเป็นรางวัลของทุกๆคนนะครับผมที่ให้มาแต่นุกขอแต่นุกแค่จะขออาสาเอาไปเก็บไว้ที่บ้านก็พอแล้ว จะเอาไปเก็บไว้ที่บ้านนะฮะ ขอบคุณพลังที่ทุกคนมอบให้กับนุก ขอบคุณความรักแรง support ทุกๆอย่างที่มอบให้กับนุกนะครับรักทุกคนนะครับ เดี๋ยวเราจะสู้ไปด้วยกันในทุกๆอย่าง ในทุกๆสิ่งทุกอย่างที่ต่อจากนี้ เราจะเจอนะครับผมเพราะว่านุกจะตั้งใจทำผลงานเพลงให้ดีที่สุดจะตั้งใจ ทำผลงานที่นุกได้รับมอบหมายให้ดีที่สุดให้สมกับที่ทุกคนเอ็นดูแล้วก็ฟังหนังครับ ไปแล้วครับ
โอเค